สวัสดีครับ พบกับช่อง NATTAMIG Soccer Review กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมา Unbox Review รองเท้าสตั๊ดตัวท็อปนะครับ จากทางค่าย Mizuno Japan นะครับ ซึ่งแพ็คเนี้ยออกมาประมาณ สาม ถึง สี่ เดือนได้แล้วนะครับ แต่ว่าทางทางผมเองเนี่ยเพิ่งได้มีโอกาสได้ครบทุกไซส์นะครับ เอ้ย ได้ครบทุกทุกทุกไซโลของของเจ้าแพ็คนี้นะครับ ก็จะมีตัว Mizuno Morelia Neo สาม นะครับ แล้วก็ตัว Mizuno Morelia Neo สาม Beta นะครับ แล้วก็ตัว Mizuno Rebula Cup นะครับ แล้วมาดู unbox กันว่าเจ้าแพ็คเนี้ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งแพ็คนี้ก็คือแพ็ค Cyber Pack นะครับ ซึ่งเป็นแพ็คที่สร้างจากแรงบันดาลใจไฟแสงไฟแสงสีของเมืองโตเกียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปร่างจะเป็นยังไง นี่นะครับ ตัวนี้ตัว Neo ธรรมดานะครับ Neo ธรรมดา อ่า Neo ธรรมดา อันนี้เป็น Beta นะครับ Beta Beta แล้วก็อันนี้เป็น Rebula Cup นะครับ Rebula Cup แพ็คเนี้ยผมว่าสวยทุกรุ่นจริงๆนะครับ สวยทุกรุ่น แล้วสีมันเป็นสีดำที่ สีดำที่ไม่น่าเบื่อครับ สีดำปกติสีดำรองเท้าฟุตบอลสีดำมันจะเป็นแบบสีดำน่าเบื่อ สีดำด้านๆ แต่นี้มันจะแบบวิบวับวิบวับนะครับ โดยไซส์ที่จะนำมารีวิวนะครับของแต่ละรุ่นนะครับ ก็คือเจ้า Neo สาม เนี่ยจะเป็นไซส์ สองหกศูนย์ นะครับ ตัว Beta เป็น สองเจ็ดศูนย์ นะครับและ Rebula Cup เป็น สองเจ็ดห้า นะครับ อ่า ไซส์ต่างกันพอสมควรนะครับ แต่ว่าข้อมูลถ้าใครได้ดูตัวคลิป Ignition Pack นะครับ ก็คือสำหรับ Beta เนี่ยสามารถลดไซส์ใส่ได้นะครับ เพราะมันค่อนข้างที่จะโอเวอร์กว่า Neo ธรรมดานะครับ เรามาดูตัวเริ่มแรกที่ Neo นะครับ Neo สาม นี่ Upper นะครับ Upper เป็นหนังจิงโจ้เกรดพรีเมียมนะครับ นุ่มนิ่มนะครับ เอ่อ มีสีเหลือบๆนะครับ เป็นเหมือน glitter นะครับเนี่ย ก็จะวิบวับวิบวับ แล้วก็ตัวนกนะครับ ตัวนกก็จะมีสีที่ให้ความรู้สึกเหมือนแบบ ความเร็วนะครับ เป็นสีที่ค่อนข้างให้ความเร็วเป็นดิจิตอลหน่อย ดิจิตอลหน่อยนะครับ อ่า ชุดพื้น ก็เป็นชุดพื้นปกติของ Neo สาม นะครับ อันนี้ข้างเท้าด้านนอกนะครับ ส้น นี่ ตรงนี้ก็เป็นกำมะหยี่ ก็ให้ความยืดหยุ่นดีนะครับ อันนี้ข้างเท้าด้านใน ผมว่าแพ็คนี้ สำหรับผมคือสวยทุกรุ่นจริงๆนะครับ ถ้าใครเก็บได้เก็บเลยนะครับ ทุกรุ่น สวยงามนะครับ ต่อมาดูเป็น Beta นะครับ Upper ก็เป็นหนังจิงโจ้เกรดพรีเมียมเหมือนกัน แต่ต่างกันคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นวัสดุ สังเคราะห์ที่เป็นบางๆนะครับ บางๆ แล้วก็ ตรงลิ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นผ้านิดนะครับ ผมเทียบบริเวณ upper ด้านบนกับ Neo ระหว่าง Neo กับ Beta Neo จะมีลิ้นนะครับ Neo เป็นลิ้น แต่ว่าตัว Beta จะเป็นลักษณะเป็นผ้านิด ตัวนี้ผมถ้าความรู้สึกผมผมชอบการสวมใส่ของ Beta นะครับ Beta ให้ความกระชับมากกว่านะครับ ผมชอบใส่รองเท้าที่มีความกระชับนะครับ แล้วก็ทั้งสองรุ่นนี้เขา เคลมด้วยเทคโนโลยี Barefoot Skin นะครับ Barefoot Skin คืออะไร Barefoot Skin คือ อ่าความรู้สึก การเล่นบอลด้วยเท้าเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นก็คือจะมีความบางเบาในการสัมผัสบอลนะครับ ความนุ่มนวล การเตะบอล การยิงบอลที่ได้ feeling การยิงบอลได้เท้าเปล่านะครับ ก็จะเหมาะสำหรับ คนที่ชอบยิงบอลนะครับ คนที่ชอบยิงบอลเนี่ยจะจะ ค่อนข้างชอบตัว Neo กับ Beta นะครับ เรามาดู Rebula Cup กันบ้างอ่า Rebula Cup ก็เหมือนกันนะครับ Upper เป็นหนังจิงโจ้พรีเมียมซึ่งมีความนุ่มฟูกว่าเจ้า Neo นะครับ ให้ดู นี่มีความนุ่มฟูมากกว่านะครับ มีความนุ่มฟูมากกว่า glitter อะไรเหมือนกัน สีนกเหมือนกันนะครับ ชุดพื้นต่างกัน ชุดพื้น ชุดพื้นของ ของ Rebula เนี่ย ก็จะเป็นชุดพื้นที่เหมาะสำหรับการเคลื่อนที่ทุกๆมิตินะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นรองเท้าที่เป็นรองเท้า control นะครับ รองเท้า control ก็จะ เคลื่อนที่อารมณ์ประมาณ สามร้อยหกสิบ องศาได้ดีนะครับ เคลื่อนที่ นะครับ ไม่ได้เป็นชุดเคลื่อนที่หมุนตัวแบบเฉียบพลันแบบชุด ปุ่มของ สามร้อยหกสิบ Mercurial นะครับ แต่เป็นชุดพื้นที่เคลื่อนที่แบบ การเล่น control บอล การจ่ายบอลเนี่ยครับ ก็จะหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยค่อนข้างดีแล้วความพิเศษของเจ้าตัว Rebula เนี่ย ชุดพื้นเนี่ยครับ นี่ผมบิดให้ดูเลย เนี่ยครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นชุดพื้นเกิดมาเพื่อการเคลื่อนที่หมุนๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีหมุด ตอกมาเรียบร้อย เสริมความแข็งแรงเรียบร้อยตามสไตล์ Japan แต่ว่า Neo กับ Beta ไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว Neo สองเนี่ยจะมีหมุดตอกอยู่นะครับ อ่า พื้นเอ่อ เชือกนะครับ เชือกของ Rebula เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นเชือกเอียงนะครับ เชือกเอียง เพราะฉะนั้น การยิงบอลหลังเท้าเนี่ย ก็ การเปิดบอลการยิงบอลเนี่ยก็น่าจะ ทำได้ไม่มีเชือกมา รบกวนได้ดีนะครับ ตรงนี้นุ่มฟูมาก ผมชอบมากเลยอะความนุ่มฟู แต่ต้องยอมรับก่อนเลยว่าผมยังไม่มีโอกาสได้ทดลอง Rebula Cup นะครับ ตั้งแต่ที่มันออกมา เพราะว่าไปหลงไหล กับ Beta มากๆไปซะก่อนนะครับ ตรงนี้ที่ต่างไปจาก ตรงตรงบุ บุระหว่างเท้าข้อเท้านะครับ ที่ต่างไปจาก Neo นะครับ ก็คือตรงนี้จะมีความนุ่มฟูพอสมควรเลยนะครับ ก็ถ้าใครเคยใส่ Rebula สองนะครับ ก็จะพบปัญหากัดส้นกันเท้าแหกนะครับสำหรับ ตั้งแต่ตัวสามไปต้นมาเนี่ย ตรงนี้ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ นุ่มนวลขึ้นนะครับ ลดอาการการรองเท้ากัดได้นะครับ สำหรับ สำหรับ ถ้าเป็นตัวราคาเต็มของ Rebula เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ก็เป็นตัวรองเท้าตัวท็อปสุดนะครับ เทียบเท่ากับตัว เบต้านะครับ แต่ถ้าตัวนี้จะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย นะครับ แปดพันเก้าร้อย ในแพ็คนี้ก็จะมี ตัว Morelia เอ็ม แปด อีกตัวหนึ่งครับ เป็นสีดำ โอ จี นะครับ ซึ่ง พอดีว่าผมเองเนี่ยเอาเจ้านั่นไป test ซะก่อนเลย ยังไม่ได้มีคลิป unbox นะครับ ยังไงเดี๋ยวจะหามา เอ็ม แปด มามา unbox review ให้ดูนะครับ สี โอ จี นะครับ สำหรับคลิป Unbox Review ตัว Mizuno Japan Cyber Pack นะครับ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับทางช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ทางเราก็จะพยายามนำหา รองเท้าฟุตบอล อุปกรณ์ฟุตบอลต่างๆ มารีวิว ให้ คนที่สนใจนะครับ ได้รับรู้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ยังไงคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ